รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สงสัยเลยสิครับว่าวันนี้ผมมาทำอะไรใจกลางเมืองแบบนี้นะครับ วันนี้รายการ Yes We Can ไทยทำได้นะครับ จะพามาดูมาชิมนวัตกรรมที่เรียกว่า Plant-Based Food นะครับ เป็นนวัตกรรมอาหารที่ผลิตโปรตีนจากพืชเพื่อที่จะมาทดแทนเนื้อสัตว์นะครับที่เราคุ้นเคยกัน สำหรับ Plant-Based Food เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นอาหารที่ผลิตมาจากพืชแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นเทรนด์การกินนะครับที่กำลังมาแรงมากๆเช่นกัน เขาว่ากันว่าผลิตโปรตีนที่คุณภาพสูง และที่สำคัญนะครับเป็นมิตรไม่สร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ แต่เอเจ้า Plant-Based Food ที่ร้าน alt.Eatery เนี่ยนะครับจะกินง่ายและอร่อยเหมือนโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามได้ในรายการ Yes We Can ไทยทำได้กันเลยครับ ถึงแล้ว alt.Eatery นะครับ เข้ามาก็เจอโดนัทเลยนะครับ คือต้องบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาหน้าร้านเลย เป็นร้านที่ดูแบบสนุกตั้งแต่สีสันเลยนะครับ เขาเรียกว่ามีตัวการ์ตูนมีสีสันต่างๆ แล้วก็เข้ามาภายในร้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านมันเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนเราไปร้านต่างประเทศนิดนึงอ่ะ คือบรรยากาศเนี่ยก็ดูเขาเรียกว่านั่งได้สบายๆ ไม่ได้ดูหรูหราว่าจะต้องมาแบบ dining มากินร้านอาหารแพงๆกันมันดูเข้าถึงง่ายนะครับ แต่ที่น่าสนใจสุดๆก็คือมุมนู้นนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นมินิมาร์ทเป็นเหมือน ที่มาให้ซื้อของกลับไปทำที่บ้านหรือว่ากลับไปทานที่บ้านได้ ก่อนอื่นต้องบอกเลยครับคุณพลอยว่าร้านดูน่ารักมากดูแบบโอ้โหมันสีสันสดใสมากนะครับถามเลยว่าไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยที่คิดจะทำร้านคอนเซปต์แบบนี้ครับมันมันมายังไงครับ
ค่ะที่จริงแล้วอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะค่ะเราอะไม่ได้ตั้งใจที่เราจะทำร้านขนาดนี้เลย เราแค่อยากจะทำร้านอาหารเล็กๆ ร้านหนึ่งเพราะว่า เอ็น อาร์ พี ที เราอะเป็นบริษัท วิจัยผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเนื้อ plant based เราก็เลยแค่อยากจะมีเหมือนหน้าร้านให้กับทีม
อืม
อาร์ ดี ของเราเนี่ยได้มีโอกาส test product ใหม่ๆของเขากับลูกค้า
อืม อื
แต่ว่าเอาจริงๆค่ะพอทำไปทำมาเนี่ยเราก็เริ่มแบบ realize แล้วว่าที่จริงแล้ว plant based อ่ะมันไม่ใช่แค่ product แต่ว่ามันคือ lifestyle มันคือการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่
อืม
มันคือการกินในรูปแบบใหม่ ซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ของร้านนี้อ่ะ
อืม ครับ เชื่อว่าคนไทยเราอาจจะยังไม่คุ้นกับอาหารประเภทนี้ที่เราเรียกว่า plant based ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ย ถ้าให้คุณพลอยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรอะครับ
Plant based อ่ะมันคือ food tech
อืม
มันคือ product ของเทคโนโลยีชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งคนไทยอาจจะยังอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะที่จริงแล้วมันต่างจากอาหารเจ มันต่างจากเต้าหู้มันต่างจากถั่ว
เออเออใช่ไหมครับอืม
หรือแม้กระทั่งแบบมันต่างจากโปรตีนเกษตรยังไง
อืม
สิ่งที่สามารถ classify มันเป็นเนื้อ plant based ได้เนี่ย
อืม
คือมันจะต้องมี sensory ของการกินครบทั้ง ห้า อย่าง
อืม
พอเรากัดเข้าไปเนี่ยเรามองเรากิน
อ่า
ลิ้นเราสัมผัสได้ แล้วเรารู้ว่ามันคือเนื้อชนิดอะไร
อืม
คือเราจะไม่ทราบว่าแบบเอ๊ะมันคือถั่ว มันคือเต้าหู้หรือเปล่า แต่เราจะบอกว่าเออมันคือเนื้อไก่ มันคือเนื้อหมูและที่สำคัญก็คือมันต้องมีคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับเนื้อปกติด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
และอย่างแบบในบริษัท เอ็น อาร์ พี ที เราเนี่ย คือเราผลิตเนื้อไก่เองเพราะฉะนั้นเราอ่ะจะมีทีม
ครับ
Food Scientist
อืม
ที่เขาคอยเรียนรู้ว่าแบบเนื้อไก่ที่จริงแล้วอ่ะเวลาคนกัดเข้าไปอ่ะมันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
อืม
และหน้าที่ของเขาอ่ะก็คือเขาก็จะเอาโปรตีนจากพืชเนี่ยมาทำอย่างไร
อืม
ให้มันสามารถ mimic sensory ของไก่พวกนั้นได้
อืม
และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยคือในบริษัทเรานะคะ เรามีทีมแอปพลิเคชันด้วย
อืม
ซึ่งประกอบไปด้วยเชฟมืออาชีพ ซึ่งเขาจะมาทำงานร่วมกัน
อืม
เพื่อที่จะผลิตเนื้อออกมาเพราะฉะนั้นเนื้อของเราอ่ะจะไม่ได้มีแค่นวัตกรรมเท่านั้นแต่สำคัญที่สุดคือมันจะต้องอร่อย
ครับ อืม อา
ถูกปากคนไทยด้วยค่ะ
อืม
ที่จริงแล้วอ่ะ plant based อ่ะมันมีข้อดีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเรื่องของสภาพแวดล้อม
อืม อืม
เพราะว่าการทำปศุสัตว์เนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจก
อืม
มากพอสมควร เพราะว่าวัวเนี่ยในขบวนการการย่อยอาหารของวัว มันจะก่อให้เกิดแก๊สมีเทน
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจก
อา
และนอกจากนี้นะคะการทำปศุสัตว์เนี่ยมันก็ยังใช้resource มากมายเนาะใช้ที่ดิน
อืม
ใช้น้ำใช้แรงงาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ skip การทำปศุสัตว์ได้เนี่ยนอกจากมันช่วยลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกแล้วมันก็ช่วยลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองด้วย
อืม อืมอืมอืม
อันนี้คือเรื่องแรก
ครับ
แล้วก็มีเรื่องที่สองเรื่องของสุขภาพ
อืม
อันนี้ถ้าเป็นนักกีฬาเขาอาจจะทราบว่าโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ย
อืม
มัน pure กว่า
อืม
โปรตีนที่มาจากสัตว์มันดีต่อร่างกายเรามากกว่า
อืมอืม
และนอกจากนี้นะคะ fat ที่เราใช้เนี่ย fat ที่มาจากพืชเนี่ยเขามีไขมันอิ่มตัว
อืม อืม
ที่น้อยกว่า fat ที่มาจากสัตว์
อืม
และตัวเนื้อ plant based เนี่ยมันก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยเพราะฉะนั้นก็จะดีต่อคนที่อยากจะดูแลสุขภาพหรือคนที่อยากจะลดน้ำหนัก
อืมอืมอืม ครับ อืม นี้พอมันเป็นนวัตกรรมใหม่อะครับคุณพลอยแนวคิดที่เราจะแบบมุ่งไปข้างหน้าเพื่อที่จะพัฒนาไอ้เจ้าตัว plant based ของเราเนี่ยเรามีแนวคิดยังไงบ้าง
บริษัท Innobic ที่เป็นบริษัทแม่ของเราเนี่ย
อืม
เขาเหมือนเป็น flagship ของปตท.ในการที่จะ มุ่งสู่ธุรกิจ Life Science เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าเขาอยากจะสร้างความมั่นคงทางสุขภาพแต่หลังจากนี้ไปเราไม่ได้จบแค่นี้หลังจากนี้ไป
ครับ
roadmap ของ Future Food อ่ะ
อืม
มันก็มีไกลมาก step ต่อไปก็คือ functional food และใน step สุดท้ายเนี่ยที่เราอยากทำก็คือ medical food
ครับ
ก็คืออาหารสำหรับผู้ป่วยก็คืออาหารเหมือนยานั่นคือ
อืม
roadmap ทั้งหมดที่เราอยากจะไป
โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุณพลอยให้แบบว่าเป็นคนนำพาสู่โลก plant-based food ในวันนี้หน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะรู้จักอาหารประเภทนี้เราจะต้องดูอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรให้เลือกรับประทานบ้างนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ทีนี้มาถึง Product ที่เป็นพระเอกของเราบ้างครับคุณพลอยเป็น Product ของทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มีเกี๊ยวซ่าหมูสับ ก็มีไก่ tender
ครับ
ไก่ป๊อปและอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากเลยตอนนี้โซเอาไปแล้วก็คือไก่นักเก็ตค่ะ เราใช้ soy เป็น base หลักในการผลิตแล้วก็จะมี pea protein บ้างค่ะ
อ่าคือไก่ไม่มีกระดูกจากพืชนะอันนี้ก็คืออารมณ์เหมือนไก่เลยไหมครับ
ใช่ค่ะคือ อันเนี้ยเราพยายามจะเลียนแบบ sensory ของการกินไก่ไม่มีกระดูก
ทีนี้ผมถามในฐานะที่แบบเออเราก็เป็นมือใหม่สำหรับวงการนี้ครับถ้าผมอยากจะกินแบบอาหารที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตแบบนี้เราต้องดูอะไรบ้าง plant-based food เนี่ยเวลาซื้อเนี่ย
คืออย่างแรกเลยนะคะเราพลิกหลังซองก่อนเราอยากดูว่าแบบตัวคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อ่าครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ตัวโปรตีนเลยค่ะ
อ่าก็คือมีโปรตีนสิบเอ็ดกรัมนะครับ
และนอกจากนี้เนี่ยตัวถั่วที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น
ครับ
non จี เอ็ม โอ
อ๋
คือเราตั้งใจเลือกถั่วที่เขา
อ
certify non จี เอ็ม โอ มาเป็น
ครับ
raw material ของตัวไก่ของเรา
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ไม่ใส่ผงชูรส
ครับ
แล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียด้วยค่ะ
อืมได้ครับอันนี้ก็เป็นไก่ไม่มีกระดูกผมขอดูอย่างอื่นด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เห็นมีเกี๊ยวซ่าด้วย อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าอะไรอะครับ
อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าจากหมูสับค่ะ หมูสับ plant based ซึ่งใช้
อ่า อ่า
soy อ่ะเป็น base หลักในการทำเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ที่จริงแล้วอ่ะ plant based อ่ะมันก็คืออาหารที่ผ่านนวัตกรรมอาหารมาแล้ว เพื่อให้มี
ครับ
sensory ทั้งหมดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ให้เหมือนเนื้อไก่ให้เหมือนเนื้อหมูจริงๆค่ะ
อ่า อ๋อ
ตอนนี้ตั้งแต่เราเปิดร้านมาเนี่ยเราก็ได้เสียงตอบรับว่าอยากได้ตระกูล
อืม
patty patty เนื้อเยอะมาก
อืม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 
และนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีบริษัท joint venture กับบริษัทที่อังกฤษ
ครับ
ซึ่งเขาอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไส้กรอกแล้วก็แฮม
อ่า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 
ซึ่งเดี๋ยวไม่เกินสิ้นปีนี้ค่ะ เราจะมี Product ใหม่ในไลน์นั้นด้วย
ครับ อ่าเดี๋ยวจะไปลองขออนุญาตแบบทานดูว่ามันจะเหมือนหรือเปล่ากับเจ้า Plant-Based Food เนี่ยนะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากเลยค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะ
ได้เลยครับ อ่าช่วงเวลาที่รอคอยนะครับคือเมื่อกี้เป็นโซนที่เรียกว่าเป็นของแห้ง
ใช
ใช่ไหมครับ
่
ซื้อกลับไปทำที่บ้านแต่อันเนี้ยโอ้โหมาเป็นโซนตรงนี้ให้คุณพลอยแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มจากตู้โดนัทของเราเลยค่ะ
อ่า ครับ
เราเนี่ยมีเป็นโดนัทวีแกนนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้นมแล้วก็เนยจากสัตว์
อ่า
แต่ว่าเป็นนมกับเนยพืช
ดูน้องสามตัวข้างล่างโอ้โห
นี่น้อง ใช่นี่เป็น signature ของเรานะคะเป็น
ครับ
คัพเค้กอุนจิค่ะ
ครับเค้กอุนจิโอ้โห
ใช่ คือมันก็จะมีแป้งเค้กแล้วก็มีครีมอยู่ข้างบน แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตอีกทีค่ะ
ก็คือมาตรงเนี้ยก็คือเราจะมีไม่ใช่แค่ขนมหวานใช่ไหมครับนอกจากมีกาแฟแล้ว
ใช่ เราก็มีของคาวด้วยใช่ค่ะ
มีเมนูอาหาร ขอแอบดูเลย
ได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ตัว appetizer เลยนะคะ appetizer ก็คือสิ่งที่อยู่ในถุงเอาโกเมื่อกี้
ครับ
แต่ว่ามาทำในครัวนะคะ
อ่าก็จะมีแบบว่าไก่ทอดเกาหลีใช่ไหมสไป่
ใช
ซี่ใช่ไหมครับ
spicy ไก่ป๊อปเกี๊ยวซ่าค่ะ
มีนักเก็ตที่บอกว่าขายดี
ใช่นักเก็ตที่แบบว่าขายดีด้วยค่ะ
ทีนี้มา main dish กันบ้าง
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยมีผัดไทยด้วยเหรอ
ใช่ เป็นหนึ่งในเมนูขายดีของเราเลยค่ะ ผัดไทยแล้วก็ก็อ่า tender เกาหลีค่ะเป็นก็
อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบะหมี่
เป็นบะหมี่เกาหลี
บะหมี่เกาหลีแล้วก็ใส่ไก่เข้าไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ๋อเป็นเขียวหวานก็มี
มีเขียวหวานด้วย
ข้าวผัดแกงเขียวหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมีโซนเบอร์เกอร์โซนเบอร์เกอร์เราขายดีมากเป็น ยู เอฟ โอ
ครับ
มันจะถูกทำเป็นลักษณะนี้นะคะ เหมือนแบบ
อืม
ยู เอฟ โอ
โอ้โห เมนูหลากหลายมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปกิน Plant-Based Food ของ Alt Eatery ผมจะขอบุกเข้าไปในครัว ไปลองทำอาหารหนึ่งในเมนูของที่นี่ นั่นก็คือข้าวผัดแกงเขียวหวาน แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมจะทำได้ไหม เพราะ Alt Eatery ส่งเชฟใบเตยจาก Top Chef Thailand เชฟประจำร้านมาแนะนำเทคนิควิธีการทำอาหารเมนูอร่อยนี้ครับ แนะนำหน่อยครับว่าวัตถุดิบถ้าจะทำตามเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้าง
วัตถุดิบของเมนูข้าวผัดแกงเขียวหวานนะคะ
ครับ
เราก็จะมีพริกแกงเขียวหวานที่เป็นพริกแกงเจเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นแกงเขียวหวานไม่ได้ถ้าเราไม่มีกะทิอันนี้เป็นหัวกะทินะคะ
อ่า ก็คือเป็นกะทิตามท้องตลาดทั่วไปได้ไหม่อ่าโอเค
ใช ใช้กะทิสดก็ได้จะยิ่งอร่อยแต่ถ้าไม่มีเราใช้กะทิกล่องกะทิกระป๋องก็ได้ค่ะแล้วก็ปรุงรสปรุงรสเนี่ยเราใช้น้ำปลาวีแกนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงหลักๆที่เราจะใช้ทำตัวเบสที่ใช้ผัดข้าวผัดนะคะแล้วก็ตัวซอสเสร็จแล้วก็ส่วนผสมอื่นก็จะมีข้าวสารที่เราหุงไว้นะคะข้ามคืนจะยิ่งดีเพราะเวลาผัดมันจะได้เม็ดสวย
ครับอืม อืม อ่าครับ อืม ครับ อืม อ่า อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีตกแต่งแล้วก็เพิ่มความกลิ่นหอมก็จะมีตัวพริกชี้ฟ้าแดงหั่นนะคะแล้วก็ตัวใบโหระพาเนี่ยค่ะ
ครับ อืม อืมอ่าโอเคอย่างนี้ทำยังไงครับใส่ส่วนผสมยังไงบ้าง
อ่างั้นเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้ครับ
ไปผัด
อ๋อบี้ใช่ไหมครับ
บีบีผัดผัด
อืม
อ่า
ได้ยังได้ยังได้ยังอ่า
ได้แล้วเสร็จแล้วเราค่อยๆใส่กะทิอ่าบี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 คน
แล้วบีบี้คนคน
แล้วก็ปรุงรสนะตามชอบแต่รสชาติไม่ต้องอ่านี่ค่ะ
นี่
อ่าแล้วเราก็ผัดให้มันแบบแตกมันอีกนิดนึงเนาะ
อันนี้เดี๋ยวเสิร์ฟลูกค้าจริงเลยนะครับ
ใช่
<laughs>
ลูกค้าจริงคือทีมงาน
ลูกค้าจริงคือทีมงาน นี
นี่เห็น่ไหมเริ่มแตกมันละก็เป็นอันได้แล้วค่ะ สำหรับซอสผัดของเรา
อ่า โอ้โห
เบาไฟลงเบาไฟลง
โอ้โห โอ้โห อ่ะ
อ่าพี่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 
เอ๊
อ่าพี่ใส่ข้าวแล้วนะ
เอาเลยครับ
อ่ะ
อ่า
บีข้าว นี่
บีบีบีก่อน
บีบีบีอย่างนี้
เออ
เออ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะใส่โหระพานะคะ
เออ โอเค
อ่าคนให้เข้ากัน
อืม
อ่ะยกมาเลยค่ะได้แล้วได้แล้วค่ะ
นี่ได้ยังครับอ่า
อ่าตักใส่จานเลยค่ะ
นี่
โอเคอ่ะ
อันนี้ก็คือทอดไปเลย
ทอดได้เลยเพราะอันเนี้ยน้ำมันร้อนแล้วอ่ะเคี่ยวขึ้นมา
ปึ๊บใส่ไปเลย
นี่ พี่ใส่ให้ปุ๊บ
อืม
โอเคทอดเลย
ได้เวลาแล้ว
อ่า ก็มีไก่โอเค
ปึ๊บได้เรียบร้อยแล้ว
นี่ อ่ะน้องพลก็
จัดเรียง
จัดเรียงเลยขั้นตอนสุดท้าย
เดี๋ยวเซลฟี่กันหน่อยครับเป็นที่แบบว่าระลึกในการทำอาหารของผมนี่ หนึ่งสองสาม หลังจากที่ได้ทดลองทำอาหารกันแล้วครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปลองชิมอาหารเมนูต่างๆของ Alt Eatery โหเรียกว่าอลังการมากนะครับ กับอาหารที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี้ยก็คือเป็น plant-based หมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ
มาถามหน่อยว่าจริงๆอ่ะอาหารที่เรียกว่าเราควรจะเริ่มต้นกินสำหรับคนที่ไม่เคยทดลองกินเนี่ยมันจะต้องมีอาหารเริ่มต้นไหมหรือว่าจริงๆมันก็กินตามที่ชอบทั่วๆไปเลย
จริงๆกินตามที่ชอบได้เลยแต่ถ้าน้องพลมาเนี้ยพี่แนะนำเป็นตัว appetizer ของร้านก่อนดีกว่าเป็นเหมือนตัวเรียกน้ำย่อยแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีของทางร้านด้วยค่ะอันนี้นะคะอันแรกอันนี้เป็น
ครับ อ่า
chicken nugget
ที่บอกว่าขายดีมาก
ที่ขายดีมากแล้วก็จริงๆขายดีทั้งสามตัวนะอย่างตัวที่สองอันนี้เป็น
อ่า ครับ
chicken pop ก็คือไก่ป๊อป
ครับ อ่า
นะคะแล้วตัวที่สามนี่ก็คือ chicken tender ก็คือไก่ไม่มีกระดูกของเราอยากให้ลองชิมทั้ง
อืมอืม สามอันเลย
สามอันเลย
อืมมันก็เหมือนนักเก็ตที่เรากินเนาะเด็กๆน่าจะชอบ
ใช่เด็กๆชอบ
ใช่ไหมครับอืมอืมอ่ามาอันนี้บ้างอันนี้ไก่ไก่ป๊อป
ใช่ค่ะ ไก่ป๊อปแต่อันนี้จะเป็นถ้าที่ร้านจะคลุกผงเป็น spicy barbecue นิดนึงให้มีความแบบจัดจ้าน
อ่าโอเคขออนุญาตนะครับก็คือเอาไปทำเองที่บ้านได้แล้วก็อาจจะซื้อผง
อ่าเราอาจจะมีผงหรืออะไร
ในรสชาติที่เราชอบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราก็ทอดเสร็จแล้วก็มา coating
อืมอันนี้ใช่เลย texture มันคือไก่ป๊อปเลยอ่ะ
มาตัวที่สามอย่าได้ช้าเมนูเราเยอะ
อืม ได้ครับ
อันนี้เป็นไก่ tender แล้วเราก็คลุกซอสแบบเป็นสไตล์เกาหลีนิดนึง
อืม
ให้มีความแบบ
อันเนี้ยคนไทยคุ้นเคยกันกับไก่ที่เป็นไก่จริง
ใช่อันนี้เป็นไก่แบบไม่มีกระดูก
ๆอืมเหมือนอะ
หืม
อืมอืมอืมอันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่ากินง่ายๆเข้าถึงง่ายๆเรียกว่ากินเล่นได้อะอร่อยอร่อยนะครับทีนี้เรามาถึงความจริงจังมากขึ้นครับพี่เตย
ใช่ค่ะ กินได้ มาเราเริ่มแบบ signature เมนูของทางร้านเลยค่ะ
เอ้ย อันนี้แหละที่ผมเฝ้ารอมานานเพราะว่าอืม
อันนี้คือความพิเศษของมันชื่อของมันคือ ยู เอฟ โอ Burger
ครับ
ที่เรียกอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวทรงของมันถ้าประกบกันมันเห็นไหมขนมปังมันจะมีขอบขอบเหมือนจานบินเลย
อืมอืม อ่า
อ่าแล้วก็ความพิเศษของเมนูนี้คือตัวขนมปังที่เห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยขนมปังของทางร้านคือเราทำเองไม่ใส่สารเสริมแล้วก็สีเหลืองเนี่ยมาจากฟักทอง
อืมอืมอืม ครับ ครับ
เสร็จแล้วตัวไส้อันนี้เป็น beef patty ซึ่งทางร้านก็ทำเองเหมือนกันค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากให้ลองว่าแบบมันพิเศษมาก
อืมอืมนี้นี้ขออนุญาตเลยอืมคือความรู้สึกแรกที่กัดลงไปเนี่ยมันได้ความรู้สึกเป็นเหมือนเนื้อสัตว์จริงๆอ่ะแล้วก็ รสชาติเนี่ยมันมีความเหมือนเป็น smoke ใช่ไหมครับเป็น smoky นิดนิดอืม
ใช่ค่ะเป็น เวลาขั้นตอนการทำเนี้ยเราก็จะเอาตัว beef patty อันเนี้ยไป grill ในกระทะพร้อมทั้งขนมปังมันก็จะได้แบบช่วยเพิ่มความหอมด้วยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม นี่อร่อยอันนี้อร่อยเลยครับอันนี้ขายดีถือว่าเป็นเมนูขายดีของร้านด้วย
เป็นเมนูที่ทุกคนมาเนี่ยต้องสั่ง
มาที่เมนูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไทยๆบ้างไหมครับพี่เตย
อ่าไทยๆมา
อ่า
เอานี้ไหมข้าวแกงเขียวหวาน
ข้าวแกงเขียวหวานนี่ อันนี้ก็คือทำไมถึงคิดเมนูนี้มา
คือจริงๆเนี่ยคือเมนูเนี้ยพี่อยากทำเมนูที่แบบว่าเป็นไทยๆนิดนึงเพราะเรารู้สึกว่าพอเราคิดถึงอาหาร
อืมอืมอืม
plant-based อะทุกคนจะนึกถึงอาหารฝรั่งก่อนนะเนาะ
อืม อ่าเบอร์เกอร์ไก่ทอดอะไรอย่างนี้ครับ
เบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากทำรสชาติที่เป็นไทยๆกินได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
อืม อ่า
ก็เลยพอนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคอยากให้มันเป็น comfort นิดนึงทานง่ายๆลูกค้าเข้าใจเราก็เลยทำเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวาน
ครับ ผัดแกงเขียวหวานอ่าผมต้อง
ทานคู่กันเลยทั้ง
กับซอสด้วยใช่ไหม
กับซอสนิดนึงแล้วก็ตัวข้าว
อ่า นี่นะครับข้าวผัดแกงเขียวหวาน อืม คือมันไม่เลี่ยนน่ะแล้วก็ ตัวไก่อ่ะพอมันเข้าราดเข้ากับซอสอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือซอสแกงเขียวหวานใช่ไหมอืมอร่อยเลยครับนี่อร่อยเลย
ใช่ค่ะ
อืมเข้มข้นทุกจานอร่อยทำไมเราถึงต้องให้รสชาติมันแบบเข้มข้นเต็มๆอย่างนี้เลยครับเพราะเพราะว่าฟังดูแบบ พอมันเป็นอาหารแบบอ่ะ plant-based มันอาจจะต้องแบบจืดๆชืดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงนะที่นี่คือคอนเซปต์อาหารนะเห็นตั้งแต่เดินเข้ามาร้านละร้านจะดูสนุกสนานสดใสใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอยากให้อาหารเนี่ยมันสนุกสนานตามธีมของร้านแล้วก็ทุกเพศทุกวัยทานได้ไม่จำกัดเฉพาะคนที่เป็นวีแกน
อืม อืม อ๋ อ อืม อืมอืม
plant-based
อืมอืม หลังจากที่ได้ลองชิมนะครับแล้วก็ได้ลองทำแล้วเนี่ย ช่วงนี้อยากจะถามคุณพลอยเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอโปรตีนที่เราเรียกมันว่า alternative protein เนี่ยครับมันเหมาะกับใครกันแน่
ค่ะ ที่จริงแล้วอะความตั้งใจของเราเลยนะคะ เราอยากให้
อืม
alternative protein เนี่ยหรือว่าโปรตีนทางเลือกเนี่ย
อืม
มันเป็นอาหารสำหรับทุกคน
อื
ตามแฮชแท็กของร้านเราเลยคือ out for all ที่จริงอีกโซนหนึ่งอะที่พลอยยังไม่ได้พูดถึงเลยก็คือโซน outdoor ซึ่งโซน
ม ครับ อืมอืม
outdoor ตรงเนี้ยเราอยากจะ create lifestyle
อ่าครับ
ของ alternative living ให้มันเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งอย่างเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มีบาร์บีคิวปาร์ตี้
อืม อ๋อครับ
เราได้มีแบบเชฟก็ได้รังสรรค์ตัว plant based barbecue แล้วเราก็ได้เชิญซัพพลายเออร์
ครับ อืม
ในร้าน retail ของเราเนี่ยเข้าไปออกบูธแล้วก็อยากจะสร้างว่าที่จริงแล้วอะเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยแต่ว่าได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืม อยากจะให้ฝากหน่อยครับว่าสำหรับใครที่อาจจะยังลังเลหรือว่าอาจจะแบบว่ายังไม่แน่ใจว่าแบบฉันจะกินได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คุณพลอยฝากหน่อย
ที่จริงแล้วอยากจะให้มาลองดูค่ะเพราะว่า
อืม
อาหารที่เราทำเนี่ยมันทานง่ายจริง ๆ แล้วมันเป็นอาหารที่คนไทยเราเนี่ยกินกันอยู่แล้วทุกวัน
อืมอืม ครับ
และร้านเราก็ location ติดถนนใหญ่
อ่า
รถไฟฟ้าทองหล่อมีที่จอดรถอยู่ข้างหลังร้านด้วยสำหรับคนที่ขับรถมา
ครับ
เราอยากจะสร้างความมั่นคง
อืม
ทางสุขภาพและสังคม
อืม
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันแค่เริ่มจากเรา อย่างชื่อแบรนด์ของเราเนี่ย Alt เนี่ยที่จริงมันมาจากคำว่า
ครับ
alternative
อืม
ซึ่งที่จริงแล้วมันก็คือทางเลือก เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก
อืมอืม อืม
แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะเลือกสินค้าที่ดีต่อคน
ครับ
ดีต่อโลก แล้วก็ดีต่อสังคมค่ะ
และนี่ก็คือโปรตีนที่ทำมาจากพืชนะครับซึ่งให้ความอร่อยไม่แตกต่างจากโปรตีนที่ทำมาจากเนื้อสัตว์นะครับและอยากจะให้ทุกคนได้มาลิ้มลองนะครับกับ Yes We Can คนไทยทำได้ครับ